โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ควายเผือก
พระพาย
พี่
ใช่ ข้ามาแล้ว
พี่ต้องอุ้มข้าก่อนแล้วค่อยขึ้นม้าเจ้าค่ะ
ทำไมเสียงของเจ้ามันก้องกังวานจัง
มันก้องเพราะว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นเพราะตรงนี้เจ้าค่ะ
เจ้าไปเอาควายเผือกที่ไหนมาน่ะ
ไม่รู้อะของใครก็ไม่รู้ข้าเห็นมันอยู่ตรงนั้นข้าเลยเอามาเจ้าค่ะ
ทำไมข้าถึงขี่มันไม่ได้ ข้าขึ้นมันไม่ได้ มันไม่ยอมให้ข้าขี่
มันขึ้นยังไง
เจ้าลองทำมือเป็นรูปตัวอีได้หรือไม่
ขึ้นก่อน ต้องขึ้นก่อน
อย่านะ เจ้าอย่าทำอย่างนั้น
ทำไมล่ะ
เจ้าจะโดนแบบข้า เจ้าจะโดนดึงตัว
มัน นั้น เอาไงดีอ่ะ
เอางั้นเดี๋ยวเจ้าขี่ไปแล้วเดี๋ยวข้าวิ่งตาม
นั่นไงม้า
ท่านแม่ของพวกเราไปทางแล้ว
เขาไปตรงสภา เป็นมงกุฎ
อ๋อ รูปดาวใช่หรือไม่
เป็นรูปมงกุฎเจ้าค่ะ มงกุฎ
เจ้าไปถูกหรือไม่
ไปถูกเจ้าค่ะ
งั้นเราไปเจอกัน ไปเจอกันที่นั่นนะพระพาย
ได้เลยเจ้าค่ะ
ไปกันเลย
ไป <laughs> แล้วบักด้วยล่ะ มันวิ่งเร็วเท่ากันใช่ไหมอ่ะ ควายเผือก ไม่ มันชื่อบักตุ้ยไม่ได้ไม่รู้ของใคร ไม่รู้สัตว์ของใครคนดู สัตว์ของใครก่อนควายเผือกเนี่ยอุ้ยดูตรงนั้นดิ มันเป็นในนั่นน่ะโทษเขาเรียกอะไรอ่ะหนุมานใช่ไหม ซ้ายมืออ่ะ หวัดดีเจ้าค่ะ โอ้ยจะถึงแล้ว ว้าว สวยจัง แล้วมันเข้าทางไหนแล้วเนี่ย ท่านแม่
ละโวยเจ้าค่ะละโวยโอ้
ข้ามาแล้วเจ้าค่ะ
yes เจอสักทีลูกแม่มานี่มาลูกมา โอ้โหขี่ควายเลยเหรอโอ้โหกูยายกูยายกูยาย มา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 ขี่ควายอ้าวควายควาย แป๊บนึงนะลูก
เอ้าท่านแม่หายไปไหนอ่ะ ข้าไม่เห็นท่านแม่เจ้าค่ะ
มา
ข้าไม่เห็นท่านแม่
อ้าว เห็นแม่หรือยังลูก
ข้าเห็ นมันจมดินเจ้าค่ะ
อ่ะ
เห็นแล้วเจ้าค่ะ
เห็นแม่หรือยัง
เห็นแล้วเจ้าค่ะ
โอเค มา โอ้ตายหนูไปเอาควายจากไหนลูก
ไม่รู้เจ้าค่ะมัน อยู่ตรงนั้นแล้วหนูก็ย่องย่องไปเอาเจ้าค่ะ
โอเค ถือว่ามีความสามารถมา พระพาย ขี่ตามแม่มาลูก
แล้วพี่พระแพงล่ะ ท่านแม่ข้ามองไม่เห็นตัวท่านแม่ ท่านแม่ข้าไม่เห็นตัวท่านแม่
เราเก่งมากได้ควายเผือกอะลงก่อนควายเผือกมันชอบจมดินอะ มาลูกมา เข้าดักแชทเสียก่อน เอ้ยเข้าจดหมายหมู่บ้านเสียก่อน
ดักแชท
จดหมายหมู่บ้าน BBB
อะไรคือ BBB หรือเจ้าคะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันแม่ก็สุ่มเอาอะลูกภาษามั่ว อ่ะมาเราเข้าวัดกันเสียก่อน
พระพายถอดเกิบให้ข้าหน่อย โอเคเจ้าสวยแล้ว เรามาทำอะไรกันที่นี่หรือคะท่านแม่
นั่นสิมาทำอะไรกันที่นี่
ก็อย่างที่แม่บอกเราจะเต้นกินรำกินกันไม่ใช่หรือ
แล้วไหนใครจะมาดูเราล่ะ
เราก็ต้องซักซ้อมเสียก่อน สถานที่ซักซ้อมก็ต้องเป็นในวัด น้าของเองนั่นน่ะ ชื่ออะไรนะโบตันหาคิดท่ารำไว้รอแล้ว
เพลงอะไรเหรอเจ้าคะ
แม่ก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวไปขอไปตามขึ้นมาบนนี้แป๊บนึง
น้าโบตันกำลัง
อุ้ย ท่านแม่บินหน้าต่าง
ตามข้ามาพระพายกระโดดมาเลย
อ๋อแม่โบตันกำลังเกี่ยวพาราสีอยู่เด้อ
ชายหนุ่มสองคนตรงหน้าเขาเดินเข้ามาถามชื่อ
นะ โบตันกำลั
ฮะ
ข้าน่ะ
งจีบหนุ่มอยู่เจ้าค่ะ
ข้าไม่ได้จีบด้วยซ้ำ
โอ้
จีบคืออันใด
ข้าไม่ได้เกี่ยว
ไอ้ขมมึงอะไร
สวัสดี
พา
กูฟังที
ก็ท่ารำยังไงเล่า
มีลิงสองตัวมาถามชื่อข้าน่ะ
เห็นคนโลกอนาคตบอกว่าคือการสู่ขอมั่นหมายนะพวก
มีชื่ออะไรนะชื่อขม
โอ้
ขมกับอะไรนะ
ข้ามาจากลอนดอนน่ะอย่าดูชื่อข้าเลย
เจ้าชื่ออะไรล่ะ
มาจากที่ใดนะ
ลอนดอน
เจ้าชื่ออะไร
ลอนจอนหรือ
ข้าเป็นลูกหลานของท่านหัวเมืองลอนดอน
แต่เจ้าชื่ออะไรล่ะ
ลอนจอนหรือ
ลอนดอน
ข้ามีนามว่าอ่ำ
อ่ำ
อ่ำ
อ่ำสว่าง
อ่ำ
อ่ำโจ๊ะ
ข้าชื่ออ่ำนามสกุลของคุณตาข้า
อ่ำ
อืม
สว่าง ไอ้ขมก็ได้ยินเสียงเขา แบบ
ก็ได้ยินเหมือนกัน
ไปประมาณ
ยินดีที่ได้พบ
เขาประหลาดหรือเปล่าน่ะ เขาพูดจาพิกลพิการ
โอ้
หวัดดีเจ้าค่ะ
ไปเรื่อยน่ะ ท่านพี่
ข้าไม่มั่นใจว่า
ไม่เจ้าค่ะ
เขามาจาก
ดินแดนแห่งนี้มีแต่สิ่งงามยิ่งนัก
ล่อนจ้อน
ท่านพี่อ่ำอึ่ง
หรือที่ใด
ช่างงดงามซะจริงนะ
เขาชื่ออ่ำอึ่งเหรอ
เมืองนี้
อ่ำเอิ่ม
อ่ำ อ่ำนะ อ่ำ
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 อ่ำอ่ำสว่าง
อ่ำ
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 อ่ำสว่าง
แล้ว
อ่ำสวะ
สว่างจ้าหรือเปล่านะ
อ่าง
สว่างเหมือนสีตัวข้าน่ะสีผิวของข้า
อ๋อเช่นนั้น
นี่ก็
โอ
เรอ้
ส่วนข้านั้นมีนามว่า นายขมทองดำ
อืมเชื่อ
ขมทองด
ว่า
ส
ำ
จากหน้าก็รู้ว่าขม
หายร่วมรบของข้า
ก็คงจะขมจริง
ใช่ครับ
ไอ้ขมแม่หญิงมันนี่ช่างปากร้ายยิ่งนัก
เอ้ย
ๆคนใด
ข้าสวยแต่ข้างามไงหญิงงามเมืองนายรู้จักไหม
งดงามเรื่องงดงามนะข้าไม่เถียง
ข้าไม่ติใดใดใดเลย
มึงพูดอะไรของมึงไหนขม
เพื่อนในเมาหรือเปล่า
ขมกูบอกมึงแล้วใช่ไหม กูอยากกิน
ก็คนจากโลกอนาคตมันให้มา
ท่านพี่ที่นี่เขามีพัดให้ข้าถือไหมข้าอยากถือพัดน่ะ
ผงงั้นดือ
เองลองพิมพ์สิว่าฮอตทูฮอตน่ะถ้ามันมีก็ได้ถือ
คนจากอนาคตเขาให้อะไรเจ้ามาน่ะไอ้ขม
ไม่มีอ่ะ
โหด
ของดีเป็นก้อน
ถ้าอยากลองดีก็อย่าเข้ามาสมิสมิสมินอาอาอาย
ท่านแม่ข้ากลัว
กลัวอันใด
เคยได้ยินว่าอย่าเอาตัวเองเข้าไปร้องที่
ท่านชายตัวแดงเหมือนอาหัง
ไอ้ขม
ยังไม่เชื่อ
กูว่ามึงกับกูต้องไปกราบหลวงพ่อเงินวัดแห่งวัดบางคลาแล้ววะไอ้ขม
เหมือนอาหังเลยเจ้าค่ะ
ท่านแม่ข้ากับ
เข้ากุฏิ
ๆเอ้ย
จะไปหอนอนที่เมืองหลวงนะเจ้าคะ
เอ้ย สหายกลับมานี่ก่อน
อ้อเอ็งต้องนอนกันด้วยนี่หว่าข้าก็ลืม
ข้าอยากจะถามว่า
อ่ะยังไม่ได้ซ้อมรำเลยได้กลับเมืองอีกแล้ว
เคยเห็นได้ยินว่าเพลง วัด
นาพุตาน
วัดนี้เขามีเพลงเนี่ยน่ะไหนเจ้าลองร้องให้ข้าฟังสิ
ลาก่อนนะเจ้าคะ ข้ากลับหอแล้วของข้าก่อน
ข้าได้ยินมาจากหลวงพ่อน่ะ
เพลงอะไรหรือ
เพลงของ
กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางครานเนี่ยร้องแบบเนี้ยข้าก็ไม่รู้ว่ามันคือเพลงอะไร
แทแด แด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 
แดด
ถ้าอยากลองดีก็ฉันเข้ามาแต่ระวังนะจะไม่ได้กลับหน้า
อาอาอา
แต่เพลงที่ข้าชอบฟังมันไม่ใช่แบบนี้นะ
อ้าว
ข้าก็เลยไม่รู้ว่ามัน
Hot too hot
กลอนแถวบ้านข้ามันก็ร้องอย่างที่แม่นางนี่
hot ชิคกี้มา hit too hot คือซ้าย
ร้องนี่ล่ะ
เจ้านั้นมีนามว่าอะไรงั้นหรือข้าไม่เคยได้ยินจากที่ใดมาเลย
hot น่ะ
ฮอตทูฮอตจ้ะแปลว่าคิดถึง
รู้จักไหม hot too hot น่ะ
ข้ากับเพื่อนข้ามีศิลปิน
ฮอตทูฮอตก็คือคิดถึงนะคิดถึง
ชื่นชอบคนเดียวกันน่ะ
คนใดหรือ
เองเข้าไปร้องเธอยังไม่ชัวร์น่ะ
เจ้าคงรู้จักหรอก
ชื่ออันใด
เป็นศิลปิน
ต่อให้ข้าเอื้อนไปก็คงจะไม่รู้จักหรอก
ไหนเองลองพูดมาเสียก่อน
มันก็พูดมาสิ ท่านขมท่านอึง
อ่ำ
ท่านอ่
อ่ำ
ท่านพูดมาเลยว่าท่านชอบผู้ใด
ำท่านก็ลองพูดสิว่าท่านชอบใครนะ
เออคือเพื่อนของข้าเนี่ยได้อิทธิพลมาจากลอนดอนน่ะแต่ชอบฟังฮิป เพื่อนร้องลองลองลองร้องสิ
แล้วเองชอบใครเล่าเองก็ลองพูดชื่อมาก่อนสิวะ
ข้าไม่รู้ ข้าชอบตามเพื่อนข้าน่ะไอ้ขม
อ่ะ คนที่ข้าชอบข้าก็มีศิลปินที่ข้าชอบเช่นกัน
มึงรอเขาฟัง
อ๋อ
เบียร์แซ่
ข้าชอบไอ้1 ล้านน่ะเองรู้จักไหม วันมิวน่ะ
โอ
เพื่อนข้าก็ช้อบนะเพื่อนข้าชอบ เนี่ย ยังอะไรนะ
ยังโอม
ข้าไม่ฟังข้าฟังแต่ขึ้นบีทโยกนี่ข้าฟังแต่แบบนี้
ยังกู
ขึ้นบิดยอกจนคอมึงอะเคล็ด
อ๋อ
มันคือเพลงอันใดเนี่ยแม่หญิง
ปวดขยับขาให้เป็นรูปตัวเอ็ม
ข้าคิดว่าน่าจะเป็นกรสี่สุภาพของใครสักคน
ไม่คุยข้าไม่คุยข้าไม่คุยกับข้าไม่คุยกับเบ้าข้าไม่คุย
ชอบมากเลยนะเพราะว่าเขาแต่งกลได้
หากน้องข้าจะแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายและมันหนักส่วนใดของ
สวยหรูยิ่งนัก
งั้น
ท่านหรือ
ท่านพี่แปลงร่างเป็นหมาป่าเดี๋ยวได้ให้ข้าฟังสักรอบสิ
มันจะดีนะน้องพี่
มันดีอยู่แล้วนะรุ่นพี่
เราจะแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายจะประจำเป็นระวังตัวไว้กระโดดกัดคอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอว้าว
เป็นยังไงบ้าง
ข้าคิดอุ้ยลูกไฟอุ้ยเข้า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 นี่
มาเอ้ยท่าน
เข้านี่เข้านี่อยู่ในนี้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 โอ้
และหญิงเสียงของเจ้าไม่ชอบแทงหูข้าเหลือเกิน
เกิดอะไรขึ้นคะท่านแม่
ย่อไว้ย่อไว้ลูกย่อไว้
ต้องย่อด้วยเหรอเจ้าคะ
ข้ากลัวเหลือเกิน
หมอบไว้ลูกหมอบเลยก็ได้
มันเกิดอะไรขึ้น
ไอ้พวกญี่ปุ่น มันจะส่งเขาเรียกว่าอะไรนะลูกไฟลงมา
ยุนปี้
ลูกไฟ
ไอ้พวกยุนปี้
ไฟจะ
มะไฟ
หมอบลูกหมอบ
อย่างนั้นเลย
มะเฟืองมะไฟเหรอ
หมอบลูกหมอบหมอบก่อนหมอบหมอบ
มะเฟือง
ทุกคน
น้องข้า
มะไฟ
หมอบหมอบหมอบ
หมอบลง หมอบ
PROAB
หมอบ
ลง
หมอบลงหมอบลงเจ้าค่ะ
อะไรนี่
น่ากลัวเหลือเกินท่านพี่
เอ๊ะ
ถ้ารอเสียก่อนเราไม่รู้ว่าจะระเบิดตกที่ใด
เออ
ฉันอยากให้มันตกลง
ตกไม่ตก
ที่นี่มันยุคไหนนะไอ้ผง
ถ้าเมื่อกี้ออกไปแล้วเนี่ยตกโดน
มึงคิดแบบกูหรือไม่เพื่อน
ระเบิดตกลงมามันจะขำหน้าดูเลยนะ
ไม่เห็นมันจะมีอะไร
สหายของข้า
ข้าว่ามันไม่น่า
เลยน่ะ
ข้าก็คิด
มีอะไรแล้วนะท่านป้า
เจ้านั่นแหละ
อ้าว
ญี่ปุ่นทิ้งระเบิดกันเลยข้าไม่เคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้มาก่อน
โอ้ย รอบที่แล้วข้าตุยเพราะระเบิดนะท่าน
ญี่ปุ่นคืออะไรอย่างนั้นเลย
ญี่ปุ่นไง
ญี่ปุ่นก็เป็น สหายร่วมโลกของเราน่ะ
เปล่านะพาย
น่าจะโดน
ของที่ตะวันออก
อ๋อ
น่าจะที่อื่น
คนที่อยู่แถวนั้น ลุกขึ้นมาได้แล้วพระพาย ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว
อ๋อ
ระเบิดอ่ะน่าจะในแผนที่
คนที่โดนตกนี่คงจะเป็นคนดวงสวยดินดี
แม่เคยโดนระเบิด
ระเบิดค่ะท่านแม่
ระเบิดวะ
แม่เคยโดนระเบิดไปทีนึงโอ้โห
รวมอัปยศผัดสีเหลิง
สลบไปอยู่ชั่วครู่เลยลูกเอ้ย
เสริง
เธอได้ยินว่าอย่าเอา
ท่านป้าท่านจะแสดงอะไรหรือเปล่าถ้าท่านไม่แสดงข้าจะไปเข้าหอนอนน่ะ
ตัว เข้าไปล็อกได้ยังไม่ชัวร์อ๋อนอนคืออะไร
ข้าไม่ไหวข้าคิดว่าตอนนี้แสดงไปก็ไม่น่าจะมีใครดูนะท่านแม่
แล้ว
นั่นน่ะสิ
ฉันว่าเรามาดึกไปวันเนี้ย
ข้าก็คิดเช่นนั้น
แต่ ตลาดกลางเรามันคือฟังข้านะ ตอนนี้สล็อตเมืองก็เต็มคนมันมีแค่นี้ต่อให้ท่านจะมาเวลาเจ้าจะมาเวลาอื่นมันก็เท่านี้อยู่ดีเพราะสล็อตมันน้อย
แต่ท่าน ข้าอยากไปพักแล้วข้าอยากไปเข้าหอนอน
หากเจ้าใคร่ไปพักงั้นคราหน้าเราค่อยมาทำแสดงหาเงินกันใหม่ก็ได้วันนี้เราไปเดินตะแต่หาสามีกันสักหน่อย
ข้าก็ว่าเช่นนะ ข้าว่าท่านป้าเฮ้ย
ฮะ
ข้าว่าท่านป้าน่ะ
ท่านแม่คืออะไรเจ้าคะ
ข้าว่าท่านป้าพาพวกนางไปเก็บไข่ดูก็ได้นะ
ท่านแม่อยากมีผัวงั้นหรือ
อ้อเก็บไก่เออพูดถึงเก็บไก่
เก็บไข่พวกเจ้าระวังไก่ด้วยล่ะ
ที่ใดหรือไอ้ปิ่นไอ้อะไรนะ
ข้าชื่อดาหลาเก็บไข่ที่ใกล้มันมี3 จุดน่ะ
กรงไหนใกล้ที่สุดเด้อ
ตรงแถวตลาดกลางกับตรงพัดลมยักษ์อ่ะ
พัดลมยักษ์
เอ้ย
พระพายข้าได้หมูป่ามาด้วย
โอ้ ยของข้ามีคน เอาไปแล้วเนาะ ควาย
เจ้าอยากลองขี่หมูโอ้ นั่นมันควายเผือกของเจ้านี่
ใช่มันมีคนเอาของข้าไปอ่ะ
แม่หญิงคนนั้นบังอาจ
ไปเก็บไข่ไก่
เจ้าไปท่านแม่
ดาราบอกว่า
คน ขโมยควายเผือกของพระพายไป
ข้าเห็น
ถ้าพวกท่านได้ไข่ทองคำพวกท่านจะกลายเป็นเศรษฐี
แต่มันไม่ใช่ของข้าข้าก็ขโมยเขามาอีกทีนึงอ่ะ
ไปเอาคืน นั่นเป็นควายของเรา
อีกแล้วท่านจำข้าได้หรือไม่
โอ้สวัสดีแม่หญิง
ท่าน ข้าเจอแม่หญิงหลายคราแล้วนะ
โอ้
ไหนลูกแม่
อ่ะ มันก็คงจะเป็น เรื่องที่พรหมลิขิตละมั้ง
แม่หญิงเจ้าได้ขโมยควายเผือกมาหรือเปล่า
ข้าไม่ได้ขโมย
ท่าน
แม่หญิงกระโดด
อ๋อนั่นคือควายเผือกของน้องสาว
เขากังหันเขากังหันจะมีรูปวงกลม
ท่านจะไปช่วย ได้หรือไม่แม่นางถูกข่มเหงท่าน
อ่ะ อย่าขี่หมูพรุ่งนี้ก็ไม่ถึง
พวกเจ้าอย่าลืมซื้อบัตรทำงานด้วยล่ะ
เพราะข้าซื้อกันหมดแล้วนะ
โอเคขอให้ละ ข้าจะไปแล้ว
อ่ะ
ไม่
อย่าขี่หมูเชื่อแม่ลูกพรุ่งนี้ก็ไม่ถึง แม่เคยขี่
พี่แต่มันไม่ใช่ควายเผือกของข้าข้าก็ขโมยเขามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้ควายเผือกไป
เขาไม่รู้สักหน่อย ปะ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 
ไปกันเถอะ
กูบอกเฟยแล้วว่าอย่าขี่ตัวนั้นมันช้า
พี่ไปเปลี่ยนไหมอ่ะมันช้า
ไอ้พระแพงให้พระพายอุ้มเถิดเชื่อแม่
แล้วพระพายจะโดนดึงหรือไม่
ไม่
เมื่อกี้ข้าโดนดึงมารอบนึงแล้ว
โดนดึงคืออันใด
พอข้าอุ้มพระพายข้าก็โดนดึงออกไปจากเมืองนี้เลย
งั้นเดี๋ยวแม่อุ้มเองมานี่มาลูกมาเดี๋ยวแม่ทำแม่เป็นแม่เป็น
ข้าก็อยากเอาหมูของข้าไปด้วย
อยากเอาหมูไปอย่างนั้นเลย ข้าเกรงว่าพ่อต้องเดินกันจนหมด
งั้นท่านแม่ต้องอุ้มค่ะ
มา มา
ไปเลยค่ะท่านแม่
ไป
ไปกันเลย
ไปไหนอ่ะ เขาไปไหนกันอ่ะไปทางขวา
เข่าไอ้นี่เข่ากังหัน
พระพายพระพายรู้ใช่ไหมว่าจะไปไหนเนี่ย
เขากังหันใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่เห็นกลมๆตรงข้างล่างเขากังหันไหม เล็กๆอ่ะ
กลม
ข้างๆไฟอ่ะข้างๆลูกไฟอ่ะ เห็นไหม
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหม กลมๆสีพีชอ่ะเห็นปะ
เราจะไปตอมอกันตรงนั้นหรือท่านแม่
เก็บไข่
ไม่ก่อนที่เราจะตอมอเราจะพาไปกันไปเก็บไข่ไก่เสียก่อน
ไก่เห
แล้วเดี๋ยวค่อยตอมอกัน
เจ้าค่ะ
มาพร้อมจะไปเก็บไข่หรือไม่
ต้องเปิดเพลง
พร้อมแล้วเจ้าค่ะ
ไปอย่าลืมย่าด้วยนะมันจะเร็วขึ้น อุ้ยฟ้าพ่วงฟ้าผ่า
คนเดินมาไอมาเดินตามมาตามคลิปแล้วเร็ว
ไปหาที่ร่มเสียก่อนไปหาที่ร่มเสียก่อนไปหาที่ร่มเสียก่อนทุกคน
เร็วเร็วเข้ามุ้ง
แอบแอบแอบเร็วเร็วเร็ว โอ้ยนี่ก็ยิ่งไม่ปลอดภัยเลยเอาชิบหายแล้ว
มันเงียบเหรอคะ เอ็งจะหลับเหรอ เอามันมาอีกแล้วอ่ะ
นี่คืออะไร
เจ้าค่ะ
ดู ข้าเกือบโดนอ่ะ
เขาบอกแล้วมันมีระเบิด
เป็นยังไงบ้างน้อง
ข้าไม่เป็นอะไรอ่ะข้ารอดมาได้
ข้าขับรถแทน อยู่ตรงตีเลย
เอามันมาอีกแล้ว น่ากลัว บ่าคิดถึงหมากตุ้ยจังเลย เปิดเพลงเหรอจ๊ะ เดี๋ยวเปิดให้ตลอดเลย มา หน่อยก็ไข่ไก่
อันนี้ไม่ใช่เสียงม้า
ผิด
เอาล่ะ เก็บไก่ที่ใด โอ้อาจจะต้องตรงไปอีก
เก็บไข่ไก่กันพระพาย
มันเก็บยังไงอะให้ม้าอยู่ตรงนั้นน่ะ
นี่เธอก็มานี่ไงในวง นี่วงสีน้ำเงินนี่ เอาสัตว์ขี่ไว้ในวงแดง